มาดูกันนะครับว่าหลังจากปรับเวลาเปิดปิดด่านเนี่ยทางด้านของผู้ประกอบการขนส่งสินค้ายอมรับนะครับถึงผลกระทบต่อการค้าขาย แต่ก็เข้าใจครับเรื่องของอธิปไตยและที่อยากวิงวอนและถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้พิจารณาเพิ่มเวลาเปิดปิดด่าน เพื่อไม่ให้เศรษฐกิจชะลอตัวครับ หลังจากที่มีการประกาศเลื่อนเวลาเปิดปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาของจังหวัดจันทบุรีเป็น แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาผู้สื่อข่าว NBT จันทบุรีครับลงไปสำรวจบรรยากาศบริเวณด่านถาวรบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี ก็ยังคงคึกคักนะครับไปด้วยการเดินทางของประชาชนนักท่องเที่ยวและการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะมีความสับสนอยู่บ้างครับในช่วงเช้าของวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมาหลังประกาศเลื่อนเวลาเปิดปิดด่านของไทยและกัมพูชาที่ไม่ตรงกัน แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใดนะครับเจ้าที่ประจำด่านทั้งทหารตำรวจและเจ้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็เร่งสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนที่จำเป็นต้องเดินทางข้ามแดนเพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกพร้อมกับอำนวยความสะดวกครับเรื่องของการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศในเวลาที่จำกัด ทางด้านของดรรัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดจันทบุรีบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่ด่านชายแดนนะครับปัญหาหลักที่ต้องเผชิญอยู่ก็คือปริมาณรถแล้วก็สินค้าที่ค่อนข้างหนาแน่นครับอาจจะทำให้เกิดความล่าช้าในการส่งมอบสินค้าถึงแม้ว่าเจ้าที่ศุลกากรทั้งฝั่งไทยและกัมพูชาเองจะพยายามอำนวยความสะดวกนะครับทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็รวดเร็ว แต่ด้วยเวลาที่จำกัดก็ทำให้ไม่สามารถรองรับปริมาณงานที่มากเกินไปได้ทันนะครับผู้ประกอบการก็เล็งเห็นถึงความจำเป็นในการขยายเวลาทำการของด่านโดยมีการเสนอนะครับให้ปรับเป็นหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น การขยายเวลาดังกล่าวนะครับจะช่วยให้การบริหารจัดการเรื่องการขนส่งสินค้าเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นสามารถระบายรถและสินค้าได้ทันต่อเวลาและเป็นการตอบสนองต่อความต้องการสินค้าไทยที่ยังคงสูงมากในตลาดของกัมพูชานะครับก็เป็นสิ่งที่ผู้ที่คลุกคลีในพื้นที่ชายแดนทราบดีไปฟังเสียงนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรี
ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราอยากเราอยากได้การปรับเงื่อนเวลาตั้งเป็นหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นก็ยังดีถ้าสถานการณ์มันบีบรัดนะถ้าสถานการณ์มันบีบรัดแต่ว่าการปรับตัวของเขาเนี่ยเขาก็ เข้าใจว่าสิ่งที่ต้องรักษาอธิปไตยจะมีมาตรการยังไงที่ผมสอบถามเขาเข้าใจแต่เพียงแต่ว่าเขาขอเรื่องเขาห่วงเรื่องเวลาเงื่อนไขการส่งสินค้าเขาจะไม่ทันนะครับก็ต้องยอมรับว่ารถมันเยอะเงื่อนเวลาการออกเนี่ยมันก็จะยืดออกไป แต่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่เราช้านะหมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ตมก็ทำงานปฏิบัติเร็วทางศุลกากรก็เร็วแต่เพียงแต่ว่ารถมันเยอะของเขาก็เยอะและเงื่อนเวลามันน้อยรถมันมาออกันเยอะนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าสินค้าไทยยังเป็นสิ่งที่ต้องการของคนกัมพูชาไอ้ที่บอกแอนตี้ไม่เป็นความจริงหรอกครับผมรู้ดีผมอยู่ชายแดนตั้งแต่เด็กๆแล้วตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งนู้นมีอะไรเราก็พูดคุยกันตลอดนะครับ